ครับก็ตอนนี้อยู่ ที่สวนองุ่นบ้านป่าหว้านนะครับ นี่ครับ ลูกที่เราปล่อยไว้ S48 ตอนนี้ก็ลูกโตแล้ว ที่จริงแล้วกิ่งตอนนี้มัน เข้าสีหมดแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่า ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเพราะว่าเดี๋ยวรอ น้องๆมันก่อน น้องๆยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งได้ เพราะว่ามัน ต้นยังเล็กอยู่ แต่ก็ขึ้นค้างเกือบเต็มกันหมดแล้วครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือมีพวก หนอนพวกแมลงมากินใบนะครับ เป็นรังที่ทำอยู่ใต้ใบ ตอนนี้ก็ เจอกระเด็ดออก วันนี้ก็ได้ไปหลายรัง นี่ครับช่อดอกใหม่ๆก็ยังออกมา ที่ออกมาแล้วก็เริ่มโต บางต้นก็ออกง่ายนะครับ อย่างอันนี้ใบโคนัว กิ่งแก่แล้วจริงๆแล้ว มันก็ถึงเวลาตัดแต่งได้แต่ว่า ต้องรอน้องๆตัดทีเดียวครับ อันไหนออกมาก่อนก็ รอชิมแล้วกัน ครับช่อเล็กๆก็ยังออกมาเรื่อยๆ ก็ปล่อยคงต้องปล่อยครับ เดี๋ยว เอาจิ๊บมาลองยืดดูก่อน ทดลองปุ๋ยทดลองยาไปในตัวด้วย ได้ฝนตกทุกวันเลย นี่ก็ยังพรำอยู่ ได้ฝนดีน้ำดี ได้ปุ๋ยด้วยเลยออกมากันใหญ่เลย ต้นที่ออกก็จะเป็นต้น ที่มันเริ่มแก่แล้วนะครับ มีอยู่ 3-4 ต้นเนี้ย ที่มันโตกว่าเขา ต้นอื่นก็ยังไม่ออกเท่าไหร่ บางช่อก็ดูสวยดีนะครับ นี่จะลอง ทดลองยายืดไปด้วย โอ้ ช่อนี้ยาวมากเลย ไปโดนยายืดตั้งแต่ทีแรก เดี๋ยวต้องซ้ำอีกที โอเคครับ